โอ้ทุกคนเช้าๆตื่นออกมานะฮะเดินมาจาก Traveler กรุงเก่า Traveler Lodge เจอต้มเลือดหมูของแม่ติ๋วแม่แป๊ดเนี่ยทุกคนอยู่ตรงเนี้ยฮะนี่วังหลวงที่พม่าเผาพระที่นั่งสุริยาตอมรินทร์อยู่ตรงนี้เองเนี่ยข้ามมาจากสะพานหน้าวัดพระเมรุใช่ไหมเดินมานิดเดียวก็จะถึงตรงนี้เลย อร่อยมากทุกคนจ๋าเป็นร้านที่แบบอยู่ตรงนี้เลยทำเลถนนตรงนี้เลยค่ะใต้ต้นพุทราต้นไม้ประวัติศาสตร์นะฮะคือ อร่อยมากนุ่มไม่เหนียว ไม่มีกลิ่นสาบใดๆรสชาติใส่พริกน้ำปลาเอ่อพริกน้ำส้มไปนิดเดียวเข้ากันเลยค่ะทุกคนจ๋าสำหรับคนที่ชอบเปรี้ยวหน่อยๆนะอร่อยอยู่แล้วไม่ต้องปรุงยังได้เลย อืมอร่อย อืม อร่อยมาก เช้าๆเนาะกินร้อนๆอร่อยมาก อืม สุดยอดค่ะ ต้องมานะฮะ ใครมาเที่ยวอยุธยาเนี่ยมางานมรดกโลกก็ดี เดินลัดไปทางนี้ได้เลยค่ะมีทางลักไก่เล็กๆนะฮะไม่ต้องอ้อมโลกไก่เดินไปนี่นะฮะ อร่อยมาก จอดรถกินกันอย่างนี้เลยค่ะ <coughs> กระเพาะคนเราเนี่ยมันชอบอะไรที่ร้อนๆอุ่นๆเช้าๆกินอุ่นๆแบบนี้สุขภาพดีค่ะ ต้มเลือดหมูของแม่ติ๋วป้าแป๊ดนะฮะเป็นคนขายแล้วก็ช่วยกันสองคนนะทุกคน อร่อยมาก เนี่ยรถสองแถว วิ่งรอบเมืองไปถึงสถานีรถไฟโลตงโลตัส ขนส่งนะฮะศาลากลางก็ผ่านทุกคน นะฮะ ข้ามไปก็เจอวัดหน้าพระเมรุถูกไหมวัดเชิงท่าที่พระเจ้าตากสินมีศาลพระเจ้าตากสิน นะฮะ วัดโคกพญาประตูแห่งกาลเวลาก็ไปจาก กรุงศรีเอ่อกรุงเก่าทราเวลเลอร์ลอจ์ก็ประมาณกิโลเดียวจริงๆนะอันนี้ไม่ได้พูดให้ใกล้นะฮะ วัดเชิงท่า ก็ประมาณเก้าร้อยเมตรจากกรุงเก่าทราเวลเลอร์ลอจ์ทุกคน อร่อยมาก อืมไส้ยิ่งโดนไส้เข้าไปอร่อยทุกคนอืมเดี๋ยวโพสต์ก่อนเดี๋ยวจะยาวไป